สุดท้ายนี้ก็จะมีโอกาสได้ แบ่งปันพระวจนะหนุนใจพี่น้องสั้นๆนะคะสักตอนหนึ่งนะคะในพระธรรมสุภาษิตบทที่3ข้อ13ถึง23จะมีโอกาสได้อ่านให้พี่น้องฟังนะคะ มนุษย์ผู้พบปัญญาและมนุษย์ผู้ได้ความเข้าใจก็เป็นสุขจริงหนอเพราะผลที่ได้จากปัญญาย่อมดีกว่าผลที่ได้จากเงินและผลผลิตของปัญญานั้นดีกว่าทองคำปัญญาล้ำค่ากว่าอัญมณีและทุกสิ่งที่เจ้าปรารถนาไม่อาจเปรียบกับปัญญาได้เลยชีวิตยืนยาวอยู่ในมือขวาของปัญญาส่วนในมือซ้ายมีความมั่งคั่งและเกียรติยศทางของปัญญาเป็นทางของความร่มรื่นและวิถีทั้งสิ้นของปัญญาคือความสงบสุขปัญญาเป็นต้นไม้แห่งชีวิตแก่ผู้ที่ฉวยเธอไว้ บรรดาผู้ที่ยึดเธอไว้แน่นจะสุขสบายพระยาเวห์ทรงวางรากฐานแผ่นดินโลกโดยพระปัญญาพระองค์ทรงสถาปนาฟ้าสวรรค์โดยความเข้าพระทัยโดยความรู้ของพระองค์น้ำบาดาลก็พุ่งออกมาและเมฆก็โปรยน้ำค้างลงมาลูกเอ๋ยอย่าให้สิ่งต่อไปนี้คลาดสายตาของเจ้าแต่จงเฝ้ารักษาไว้คือสติปัญญาและความเฉลียวฉลาด ทั้งสองสิ่งจะเป็นชีวิตแก่เจ้าเป็นเครื่องประดับที่คอของเจ้าและเจ้าจะดำเนินในทางของเจ้าอย่างปลอดภัยและเท้าของเจ้าจะไม่สะดุดนะคะ เราขอโทษขออนุญาตเปิดกล้องแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะ พี่น้องคะสำหรับเช้าวันนี้นะคะก็จะมีโอกาสได้หนุนน้ำใจพี่น้องผ่านพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมสุภาษิตบทที่3ข้อ13ถึงข้อ23นี้นะคะซึ่งเป็นพระคัมภีร์ที่ถูกเขียนโดยกษัตริย์ซาโลมอนนะคะพี่น้องเพื่อสอนให้คนเนี่ยได้มีปัญญาแล้วก็ประยุกต์ใช้ปัญญาที่ได้รับจากพระเจ้า ให้เข้ากับบริบทชีวิตของเรานะคะและกษัตริย์ซาโลมอนนั้นได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่มีสติปัญญาเป็นเลิศที่สุดในโลกนะคะพี่น้องพระคัมภีร์บันทึกไว้อย่างนั้นนะคะแล้วก็เขาก็ได้ทิ้งพระธรรมแห่งสติปัญญาไว้ถึง3เล่มนะคะก็คือพระธรรมสุภาษิตปัญญาจารย์แล้วก็บทเพลงซาโลมอนนั่นเองนะคะ ดังนั้นความรู้และสติปัญญาเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะพี่น้องความรู้คือการที่เรามีข้อเท็จจริงนะคะส่วนสติปัญญานั้นเป็นการที่เราเรียนรู้ที่จะประยุกต์เอาข้อเท็จจริงที่เราได้รู้นั้นมาประยุกต์ใช้ในชีวิตของเราอย่างถูกต้องนะคะพี่น้องวันนี้นะคะเราจะมีโอกาสได้ใคร่ครวญถึงพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ร่วมกันนะคะเราเมื่ออ่านพระคัมภีร์ก็ได้พบนะคะพี่น้องถึง7สิ่งดีของ การมีสติปัญญานะคะ ข้าพเจ้าชอบอ่านในพระธรรม พระคัมภีร์ฉบับอธิบายนะคะพี่น้องเพื่อที่จะทำให้เราเกิดความเข้าใจในเนื้อหาพระคัมภีร์ได้มากขึ้นนะคะและเมื่อได้อ่านและใคร่ครวญ ก็พบอย่างน้อย7สิ่งดีนะคะที่เป็นผลดีของการที่เรามีสติปัญญานะคะประการแรกนะคะพี่น้องก็คือการมีสติปัญญานั้นจะช่วยให้เรามีชีวิตที่ยืนยาวนะคะอยู่ในข้อที่16ตอนต้นนะคะบอกว่า ชีวิตยืนยาวอยู่ในมือขวาของปัญญานะคะ นอกจากนั้นยังทำให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองด้วยนะคะพี่น้องในพระธรรม สุภาษิตบทที่19ข้อที่8นะคะได้กล่าวว่าคนที่มีปัญญาก็รักตนเองคนที่รักษาความเข้าใจไว้จะเจริญรุ่งเรืองนะคะ พี่น้องคนที่มีสติปัญญาในชีวิตนะเขาก็จะรู้จักในการดำเนินชีวิตอย่างระมัดระวังดำเนินชีวิตอย่างถูกต้องนะคะทำให้เขานั้นมีชีวิตที่รอดปลอดภัยมีอายุยืนยาวนานนะคะและเราเห็นว่าบางครั้ง เนี่ยคนที่ไม่มีสติปัญญาแล้วก็ไม่มีความระมัดระวังในการดำเนินชีวิตเนี่ยพี่น้องเขาก็อาจจะเสียชีวิตก่อนวัยอันควรก็ได้นะคะเพราะความประมาท การขาดความเข้าใจในการใช้ชีวิตนะคะดังนั้นเองปัญญาจึงเป็นสิ่งที่จะช่วยให้เรามีอายุยืนยาวนะคะประการที่2นะคะสิ่งดีของการมีปัญญาคือเราจะมีความมั่งคั่งแล้วก็เกียรตินะคะพี่น้องจะมีสันติสุขมีความอิ่มเอมใจนะคะปัญญานั้น ในพระคัมภีร์ได้บอกว่าปัญญามีค่ายิ่งกว่าเงินและก็ทองคำนะคะคนมีปัญญาก็จะ รู้ในช่องทางในการที่จะหาเงินใช่ไหมคะพี่น้องนะแม้เขา เป็นคนที่ไม่ได้มีฐานะมากมายแต่มีสติปัญญานะคะก็จะเรียนรู้จากในการที่จะทำมาหากินหาเงินหาทองได้แต่ในทางตรงข้ามนะคะคนที่ มั่งคั่งร่ำรวยแต่ขาดสติปัญญานะคะพี่น้องทรัพย์สิ่งของที่เขามีอยู่ก็อาจจะย่อมแยกไปได้ในไม่นานนะคะในไม่ช้าก็จะหมดตักไปนะคะ เพราะว่าขาดสติปัญญาในการใช้จ่ายอย่างนี้เป็นต้นนะคะพี่น้องดังนั้นพระคัมภีร์จึงบอกว่าการมีเงินทองเนี่ยจึงการมีสติปัญญาจึงมีค่ามากกว่าการมีทรัพย์สินของเงินทองนะคะประการที่3นะคะพี่น้อง สิ่งดีของการมีสติปัญญาก็คือวิถีชีวิตของเรานั้นจะราบรื่นและมีความสงบสุขนะคะอยู่ในข้อที่17นะบอกว่าทางของปัญญาเป็นทางของความร่มรื่นและวิถีทั้งสิ้นของปัญญาก็คือความสงบสุขนะคะพี่น้องและยิ่งกว่านั้นในปัญญาจารย์บทที่8ข้อที่5นะคะได้กล่าวว่า ผู้ทำตามพระบัญชาจะไม่ประสบอันตรายและจิตใจของคนมีปัญญาย่อมรู้วาระและวิธีการนะคะพี่น้องคนที่มีสติปัญญานะคะเขาจะรู้วาระและวิธีการนะและจะทำให้วิถีชีวิตของเขานั้นมีความราบรื่นมีความสงบสุขนะคะพี่น้องถ้า บุคคลใดหรือผู้นำขาดสติปัญญานะคะก็จะนำหายนะมาสู่ผู้ตามใช่ไหมคะมาสู่ชีวิตของเขาด้วยนะคะดังนั้นสติปัญญาจึงเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะพี่น้องและเป็นคุณสมบัติ ของการที่จะเป็นผู้นำด้วยนะคะเพื่อที่จะ รับใช้พระเจ้าได้อย่างประสบความสำเร็จนั่นเองนะคะ ประการที่4นะคะพี่น้องก็คือจะมีสุขภาพดีนะพระคัมภีร์ใช้คำว่าสุขสบายนะคะ จะมีสุขภาพดีทั้งพลังกายพลังใจนะคะพี่น้องอยู่ในข้อที่18นะคะได้กล่าวว่า ปัญญานั้นเป็นต้นไม้แห่งชีวิตผู้ที่ฉวยเธอไว้บรรดาผู้ที่ยึดเธอไว้แน่นจะสุขสบายนะคะพี่น้องในพระคัมภีร์บอกบรรดาผู้ที่ฉวยเธอไว้แน่นนั้นจะสุขสบายนะคะถ้าเราเป็นคนที่มีสติปัญญาพี่น้องที่รักเราจะเป็นคนที่ มีความสุขสบายมีสุขภาพดีนะมีกำลังกายกำลังใจที่ดีนะคะประการที่5นะคะ เป็นผู้ที่ได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้านะคะคนที่มีสติปัญญาก็จะเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้าและของมนุษย์ด้วยนะคะพี่น้อง ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่2ข้อ26นะคะได้กล่าวว่า เพราะว่าพระเจ้าประทานสติปัญญาความรู้และความยินดีให้แก่คนที่พระองค์พอพระทัย ดังนั้นเราจึง รู้ว่าคนที่มีสติปัญญาก็เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าเป็นที่โปรดปรานของพระเจ้านั่นเองนะคะ ประการที่6นะคะพี่น้องก็คือได้รับการปกป้องดูแลแล้วก็มีสวัสดิภาพนะคะในข้อที่23นะคะได้กล่าวว่าแล้วเจ้าจะดำเนินในทางของเจ้าอย่างปลอดภัยและเท้าของเจ้าจะไม่สะดุดนะคะ พระเจ้าจะทรงโปรดปกป้องดูแลนะคะพี่น้องคนที่มีสติปัญญาเนี่ยนะคะก็จะ มีสวัสดิภาพในทุกๆเส้นทางที่เราดำเนินไปนะคะ ในสุภาษิตบทที่4ข้อที่6ก็บอกว่าอย่าทอดทิ้งปัญญาแล้วเธอจะรักษาเจ้าไว้จงรักเธอแล้วเธอจะคุ้มครองเจ้านะคะเธอในที่นี้ก็คือสติปัญญานั่นเองนะคะถ้าเราเป็นคนที่มีสติปัญญา เราก็จะมีความปลอดภัยนะคะพี่น้องมีสวัสดิภาพนะคะประการสุดท้ายนะคะพี่น้องที่รักก็คือ ข้อดีของการมีสติปัญญานั้นจะทำให้เรามีชัยชนะเหนือทุกอุปสรรคปัญหาที่เราเผชิญ ในพระคัมภีร์ใช้คำว่าเท้านั้นจะไม่สะดุดนะคะพี่น้องทางที่เราดำเนินไปนะคะสิ่งต่างๆที่เราเผชิญนะคะพี่น้องจะไม่ทำให้เรานั้นสะดุดและล้มลงนะคะเมื่อเรามีสติปัญญาเราก็จะมี แนวทางในการที่จะแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆได้อย่างมีชัยชนะพี่น้องคนของพระเจ้าจะต้องเป็นคนที่มีสติปัญญานะเพื่อเรานั้นจะสามารถฟันฝ่าในทุกๆอุปสรรคปัญหาไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิตส่วนตัวของเราเองหรือปัญหาที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติรับใช้พระเจ้านะเราเชื่อว่าพระเจ้าจะนำเราให้มีชัยชนะได้ในทุกๆสิ่งที่เราเผชิญอยู่นะคะพี่น้องที่รักนะและยิ่งกว่านั้น พระเจ้ายังหนุนน้ำใจเรานะคะในข้อพระคัมภีร์สุดท้ายที่ยังหนุนใจพี่น้องนะคะก็คือในพระธรรม ยากอบบทที่1ข้อที่5นะคะพี่น้องได้กล่าวไว้ว่า แต่ถ้าใครในพวกท่านขาดสติปัญญาให้คนนั้นทูลขอจากพระเจ้าผู้ประทานให้กับทุกคนด้วยพระทัยกว้างขวางและไม่ทรงตำหนิแล้วเขาก็จะได้รับตามที่ทูลขอ พี่น้องที่รักสติปัญญานอกจากเกิดจากการที่เราได้เรียนรู้ด้วยตัวของเราเองแล้วนะเรายังสามารถร้องทูลขอจากพระเจ้าได้นะคะและในพระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้าไม่ทรงตำหนิพระเจ้าไม่ได้ดูถูกดูแคลนเราโอ้ช่างรู้น้อยจริงหนอนะคะแต่พระเจ้าบอกว่าพระองค์จะประทานให้ตามที่เราทูลขอดังนั้นเองนะคะถ้าเรา อยากรู้เรื่องใดเรื่องหนึ่งพี่น้องให้เราทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าและคลังแห่งสติปัญญาทั้งสิ้นก็ถูกบันทึกไว้ในพระวจนะแล้วนะคะถ้าเราเป็นคนที่ ใคร่ครวญไตร่ตรองพระวจนะเราก็จะกลายเป็นคนที่มีสติปัญญาและมากกว่านั้นพี่น้องที่รักแต่ความยำเกรงพระเจ้าก็เป็นบ่อกเกิดของปัญญาแต่ถ้าเราดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจยำเกรงพระเจ้าเราก็จะเป็นคนที่มีปัญญาในการดำเนินชีวิตนะคะ คนที่มีสติปัญญาก็เหมือนเป็นคนที่มีตาอยู่ในสมองใช่ไหมคะพี่น้องที่รักขอพระเจ้าทรงช่วยด้วยกันนะคะพี่น้องที่เราทุกคนนั้นจะเรียนรู้จากพระวจนะตอนนี้นะคะที่กษัตริย์ซาโลมอนได้ แบ่งปันได้หนุนใจถ่ายทอดให้เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตของเขาเองที่เขาก็เป็นคนหนึ่งที่ร้องขอปัญญาจากพระเจ้าเพื่อที่จะปกครองชนชาติของพระเจ้านะคะและเขาก็เป็นคนที่มีสติปัญญามากที่สุดในโลกนะที่พระคัมภีร์ได้บันทึกไว้พี่น้องลองไปอ่านทบทวนดูนะคะทั้งพระธรรม สุภาษิตปัญญาจารย์แล้วก็บทเพลงซาโลมอนและเราจะรู้ว่าโอสติปัญญาที่ซาโลมอนมีนั้นล้ำเลิศจริงๆนะคะและเราก็อยากจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้รับสติปัญญานั้นจากพระเจ้าด้วยนะคะเพื่อเราจะเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ประสบความสำเร็จและทำให้การงานของพระเจ้านั้นเกิดผลดีนะคะเราอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราอธิษฐานกับพระเจ้าร่วมกันขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้เราทั้งหลายนั้นเป็นคนที่มีสติปัญญาในการดำเนินชีวิตขอพระเจ้าทรงประทานปัญญานั้นแก่เราทั้งหลายพระบิดาเจ้าข้าเพื่อเรานั้นจะมีวิจารณญาณในการคิดวิเคราะห์ตัดสินใจในสิ่งต่างๆพระองค์เจ้าข้าทั้งการ นำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตส่วนตัวของเราในการงานในโลกนี้และการปฏิบัติรับใช้พระเจ้าพระองค์เจ้าข้าที่เรานั้นต้องใช้สติปัญญาที่มาจากพระองค์เพื่อจะเห็นการงานของพระองค์นั้นเกิดผลอย่างทะลุทะลวงตามเป้าหมายที่เราได้ตั้งไว้ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาโอ้พระองค์เจ้าข้าเราอธิษฐานขอบพระคุณพระองค์ร่วมกันในเช้าวันนี้ขอพระเจ้าอยู่ด้วยกับพี่น้องทุกคนในการที่จะทำภารกิจการงานต่างๆให้มีความสำเร็จเกิดผลดีในทุกๆสิ่งที่ทำเราขอบพระคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ
เออ